สวัสดีครับ พี่เป็นตัวแทนจากสาขาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาครับ ที่จะมาประชาสัมพันธ์ งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติภาคตะวันออกครับ ซึ่งถ้าเป็นในสถานการณ์ปกตินะครับ ที่ไม่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางสาขาวิชาคณิตศาสตร์นะครับ จะมีเกมให้น้องๆเล่นมากมายเลย ซึ่งจะทำให้น้องๆเนี่ยได้รับทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานครับ และยังมีโอกาสได้รับของรางวัลต่างๆ มากมายที่เรามีให้กับน้องๆนะครับ แต่ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ ภาควิชาคณิตศาสตร์ จึงได้ทำคลิปแนะนำภาควิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาครับ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ทำความรู้จักกับภาควิชาคณิตศาสตร์ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ
ภาควิชาคณิตศาสตร์ เป็นภาควิชาที่ก่อตั้งขึ้นพร้อมกับคณะวิทยาศาสตร์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในปัจจุบัน ภาควิชาคณิตศาสตร์แบ่งออกเป็นสองสาขา ได้แก่ หนึ่ง สาขาคณิตศาสตร์ และ สอง สาขาสถิติ ในคลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสาขาคณิตศาสตร์กันนะคะ ซึ่งการเรียนนะคะ สำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาคณิตศาสตร์ หรือปริญญาตรี ปีหนึ่งจะเรียนวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ได้แก่ แคลคูลัส ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา สำหรับวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา น้องๆจะได้ทำแลบกันด้วยนะคะ ส่วนปีสองถึงปีสี่จะเข้าสู่วิชาเอกคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ การนำคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ รวมไปถึงวิชาทางสถิติ และการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อน้องๆเรียนจบแล้ว ก็จะสามารถเลือกทำงานได้หลายสายงาน ขึ้นอยู่กับความชอบและความถนัดของน้องๆเลยค่ะ เมื่อพูดถึงการเรียนไปแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการทำกิจกรรมค่ะ ซึ่งจะมาควบคู่กับการเรียนเลยนะคะ เมื่อน้องๆเนี่ยได้เข้ามาเรียนสาขาคณิตศาสตร์แล้ว น้องๆก็จะได้ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมการอบรมเพื่อเสริมทักษะต่างๆ เพื่อให้น้องๆได้พัฒนาตัวเอง มีทักษะและความรู้ในด้านอื่นๆ นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียน ซึ่งจะทำให้น้องๆเนี่ยจบไปแล้วเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานด้วยค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมสานสัมพันธ์ และกิจกรรมจิตอาสามากมาย อย่างเช่น กิจกรรมวันสงกรานต์ รดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์ หรือจะเป็นกิจกรรมกีฬาสานสัมพันธ์ น้องๆก็จะได้เล่นเกม เล่นกีฬาร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆ รวมไปถึงอาจารย์ที่จะมาร่วมเล่นกับน้องๆด้วย ถือเป็นการลดช่องว่างระหว่างนิสิตกับอาจารย์ด้วยค่ะ และกิจกรรมที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ ที่น้องๆจะได้เป็นพี่ค่าย จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆในโรงเรียน มีการเล่นเกมสอดแทรกความรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ รวมไปถึงกิจกรรมจิตอาสาในโรงเรียนด้วยค่ะ สุดท้ายนี้พี่ก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนที่อยากเรียนคณิตศาสตร์ หรือชอบวิชาคณิตศาสตร์ มาเป็นส่วนหนึ่งในสาขาคณิตศาสตร์ของเรากันนะคะ แล้วน้องๆเนี่ยจะได้สัมผัสกับคำว่าเรียนคณิตศาสตร์บรรยากาศริมทะเล สวัสดีค่ะ